เราหวังอย่างยิ่งว่า สิ่งที่เราได้ถวายเป็นพระราชกุศลเนี่ย เพื่อ โน้มน้าวให้ทุกคนเนี่ย ได้เข้าใจถึง ความรักชาติบ้านเมือง ความรักสถาบันพระมหากษัตริย์ ครับความเสียสละ ความร่วมมือร่วมใจร่วมแรงซึ่งกันและกัน แต่จะทำให้ประเทศชาติของเราเนี่ย จะเดิน ก้าวหน้าขึ้นไปได้ สามัคคีธรรมเนี่ยในเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่สุดที่พิสูจน์ได้ว่า ชุมชนหลักสี่ เขตหลักสี่นั้นเนี่ยทางเขตหลักสี่ ให้มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ปลอดยาเสพติด นะครับ มีความเป็นอยู่มีความผาสุกแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ย เป็นการเสริมสร้าง สามัคคีของคนในชุมชนทั้งหมด กิจกรรมต่างๆเหล่านี้เนี่ยเรามั่นใจว่า จุดเริ่มต้น ที่เราทำในวันนี้ เราจะขยายผลต่อไปในอนาคต แล้วก็หวังอย่างยิ่งว่าพี่น้องประชาชน ทุกหมู่เหล่าไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในเขตหลักสี่ ถ้ามีโอกาสก็แวะเวียนมาเยือน ร้าน ของชุมชนที่เป็นให้ความร่วมมือกับชุมชนคือร้านข้าวแกงร้อยหม้อ คุณชาตินะครับ เราก็ยินดีที่จะต้อนรับ มีสิ่งใด ให้ตรงนี้เป็นศูนย์กลางของชุมชนหลักสี่ นะครับ แล้วเราก็พร้อมใจกันมาในวันนี้ มาถวายพระพร